ครับสวัสดีครับจากศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสนะครับวันนี้นะครับผมช่างเอนะครับรู้ใจช่างรู้ใจคุณวันนี้ก็มาอีกเช่นเคยนะครับเรามี เรื่องปั๊มลมมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือเป็นปั๊มลมอยู่3ประเภทที่ใช้ใน สำหรับงานช่างนะครับแล้วก็งานเล็กๆงาน DIY ทั่วไปนะครับอันนี้เรามาพูดถึงปั๊มลมอยู่แค่3ประเภทนะครับไม่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมใหญ่หรืออุตสาหกรรมหนักนะครับ หนึ่งนะครับที่เรานิยมใช้แล้วก็อะไหล่หาง่ายนะครับอันนี้พูดถึง ตัวนี้พอนะครับ1จะเป็นปั๊มลม โรตารี่นะครับหรือ ปั๊มลมแบบขับตรงนะครับขับตรงก็คือมอเตอร์ขับตรงกับตัวลูกสูบเข้าเหวี่ยงเลยเป็นระบบน้ำมันนะครับตัวนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ สูบได้ไวนะครับสูบได้ไวเร็วนะครับเป็นสูบเดียวนะครับตัวนี้สูบได้ไวเร็วแต่ข้อเสียของมันก็คือแลกกันนิดนึงนะครับคือเสียงดังนะครับเสียงดังถ้าหน้างานไหนรับได้ก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาถือว่าใช้งานดีอะไหล่หาง่ายนะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็น แบบสายพานแล้วก็ไอสายพานตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ ประมาณสัก25ลิตรขึ้นไปนะครับจนถึง100ลิตร300ลิตรอะไรประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็นระบบน้ำมันเหมือนกันนะครับเป็นลูกสูบ1สูบ2สูบ3สูบเพราะฉะนั้นพวกนี้นะครับบอกไว้เลยว่า เป็นที่นิยมใช้มากนะครับแต่เหมาะสำหรับ standby ไว้กับงานเวิร์กช็อปมากกว่าที่จะออกไปข้างนอกนะครับเพราะ น้ำหนักจะค่อนข้างเยอะนอกจากจะเจอตัวเล็กๆจริงๆที่เป็นสูบเดียวนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับก็แข็งแรงทนทานใช้งานง่ายแล้วก็อะไหล่หาง่ายนะครับบางตัวก็ยากอยู่นะครับบางตัวเฉพาะบางชิ้นส่วนนะครับแต่ก็พอหาได้ในตลาดนะครับตัวที่3นะครับก็จะเป็นตัว ปั๊มลม oil free ส่วนปั๊มลม oil free เนี่ย หรือเรียกว่าปั๊มไดอะแฟรมเนี่ยครับก็คือใช้แผ่นไดอะแฟรมไม่มีน้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าลมค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับไม่ผ่านน้ำมันเลยนะครับ คือตัวนี้เหมาะสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์นะครับงานแบบอยู่ในคอนโดหรือข้างๆบ้านที่ไม่ต้องการเสียงดังนะครับก็เหมาะมากสำหรับตัวนี้นะครับก็มีตั้งแต่1มอเตอร์2มอเตอร์3มอเตอร์4มอเตอร์ก็มีนะครับ หลากหลายลิตรครับก็มีตั้งแต่10ลิตรยังมี5ลิตรยังมีเลยครับยันเป็น100ลิตรนะครับตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเงียบอย่างที่บอกไว้ว่าเงียบ พวกนี้ ราคาไม่แพงแล้วนะครับราคาไม่แพงมาก่อนมาราคาสูงอยู่แต่นี้ราคาไม่แพงแล้วมาจาก จีนนะครับหรือ มาจากไต้หวันอย่างเงี้ยจะเยอะนะครับบางแบรนด์ก็จะราคายังสูงอยู่นะครับแต่ตัวนี้ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับผมว่า3ประเภทนี้เป็นที่นิยมแล้วก็อะไหล่หาซ่อมง่ายนะครับมีอะไรก็มาสอบถามกันนะครับจากศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสครับสวัสดีครับ